ทำไมต้องซื้อรถมือสองตอนนี้เป็นคำถามยอดฮิตที่ ใครหลาย ๆ คนสงสัยปะมีเงินดาวน์แสนกว่าบาทผ่อนรถได้เดือนละหมื่นกว่าบาท แล้วก็ไม่ซีเรียสซื้อรถราคาเรา600,000ราคาอนาคต3 ปี 4 ปีเหลือ300,000ถ้ารับได้ก็โอเค แต่ถ้าเราอยากจะผ่อนถูก ถ้าขอสินเชื่อธนาคาร 100,000 จะผ่อนเดือนละ 2,000 ถ้าขอสินเชื่อธนาคาร 400,000 ผ่อนเดือนละ 8,000 ลองมองภาพครับ ปัจจุบันนะครับ พนักงานบริษัทหรือทำงานทั่วไปนะครับ ได้เงินเดือนประมาณนะครับ 11,000 ถึง 20,000 เป็นล้านคนเลยครับ แล้วถ้าเกิดรถคันหนึ่งผ่อน 12,000ล่ะ ไหวเหรอครับ เพราะรถอะไร รถป้ายแดงกระบะแคปคันละ 650,000รถเก๋งเล็กคันละ 600,000เพราะจะผ่อนหมื่นกว่าไง ต้องดาวน์ 300,000เพราะราคา 900,000ถูกป่ะ
ครับ
เพราะนั้นวันเนี้ย เรามาดูรถที่ปีใหม่ ไมล์น้อย ไมล์วิ่งหลักหมื่น มีการรับประกันศูนย์ให้ 2 ปี และราคาถูกกว่าใหม่อย่างน้อย 40-60% ทำไมต้องตอนนี้อ่ะ เพราะวันนี้นะครับ รถมือสองเนี่ยราคาลงเยอะทำไมลงเยอะ เพราะสินเชื่อธนาคารอนุมัติสินเชื่อยาก ปล่อยยากเอาง่ายๆนะครับ และ dealer ต่างๆ ก็รถเยอะกันแต่ละที่คำว่ารถเยอะคือมีสต็อกรถเยอะนะครับขายช้าลงนะ
ใช่ครับผม
เฮียเลยแนะนำเลยว่าช่วงนี้เป็นโอกาสทองนะครับ